พี่หยกแล้วของหนูล่ะ
ตังค์หมดพอดีอะเกลขอโทษทีนะเกล
ถ้ากลับบ้านไปนะเราจะฟ้องแม่ให้หมดเลย
เกลลี่ไปไหนเนี่ยเกลลี่เฮ้ยเกลลี่เราคุณคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ไม่ซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้ว
พี่หยกมาแล้ว
อันนี้ของ
เย้ มา
ไปไอ้ของเราเราอุตส่าห์ใส่เครื่องมาให้คนเดียว อ่ะก็ได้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 อ่า
เกลลี่กินไหม
พี่หยกแล้วของหนูล่ะ
ตังค์หมดพอดีอะเกลขอโทษทีนะเกล
ทำไมไม่ซื้อมาให้น้อง
อ้าว
ตังค์หมดตังค์หมดพอด
พี่หยกก็เสียสละอันนี้ให้หนูก็ได้เป็นพี่ชายอะ
ี แบ่งครึ่งครึ่งนะ
ไม่พี่พี่มายังได้แก้วเดียวเลยนะคะหนูอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนพี่หยกนะเนี่ยถ้ารู้ว่าไม่ได้กินอะไรนะหนูไม่มาหรอก
เกลลี่กินกับพี่ไหมนะพี่แบ่งให้อะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูชอบกินคนเดียว
เออเกลอย่าเรื่องมากดิพี่ใหม่อุตส่าห์แบ่งกินก็กินไปเถอะเชื่อพี่
แต่พี่หยกก็รู้นี่คะว่าหนูไม่ชอบกินของร่วมกับคนอื่น
งั้นเกลก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นนู่นน่ะตรงนู้นน่ะเกลเล่นเลย
ไม่ไปค่ะ
เกลลี่ไม่ต้องน้อยใจนะเดี๋ยวไว้คราวหน้าพี่ใหม่เลี้ยงเอง ไปไหนอ่ะ หยกทำไมไล่น้องให้ไปตรงนั้นคนเดียว
ก็คือตรงนั้นมันอยู่ในสายตาเราพอดีไง นี่หน้านี่เอง
แต่ก็ไม่ควรปล่อยน้องไปคนเดียวไหม
เออยังไงเราก็อยู่ตรงนี้ดูน้องได้อยู่
โอ้แล้วอีกอย่างอ่ะถ้าไม่มีตังค์อ่ะก็ซื้อให้น้องเลยก็ได้เดี๋ยวเราซื้อกินเอง
โอ้ก็นานๆทีเจอกันปกติเราก็เลี้ยงน้องอยู่ตลอด
แต่ดูน้องน้อยใจไปแล้วน่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละเกลลี่อยู่บ้านก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาน่าโยกอย่างน้อยน้องมันก็เด็กอยู่
เออนะเราคิดว่าได้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ดีกับเราแหละไม่ต้องห่วง รีบกินดีกว่าใหม่อากาศร้อนอย่างเงี้ยน้ำแข็งใสเนี่ยอร่อยสุดละ อืมน่ารักเนาะ
ขนาดลงมาไกลขนาดนี้ยังไม่ตามเรามาเลย ถ้ากลับบ้านไปนะเราจะฟ้องแม่ให้หมดเลย
เอ้ยเสียงใครร้องไห้เนี่ย อ้าว น้องคนมานั่งร้องไห้อะไรคนเดียวแถวนี้ อ้าวน้อง น้องมาร้องไห้อะไรตรงนี้คนเดียวคะ
เมื่อกี้ค่ะพี่ชายหนูเขาบอกว่าจะไม่นัดแฟนมาแต่เขาก็นัดแฟนมาค่ะแล้วเมื่อกี้เขาก็ไม่ซื้อน้ำแข็งใสให้หนูด้วยเขาซื้อแต่ให้แฟนเขาค่ะ
อืมไม่เป็นไรนะคะ พี่เขาเป็นวัยรุ่นแล้ว พี่เขาก็อยากอยู่กับแฟนบ้าง หนูก็มาเล่นคนเดียว เดี๋ยวไว้คราวหลังให้พี่เขาเลี้ยงน้ำก็ได้
แต่หนูอยากกินน้ำแข็งใสวันนี้ค่ะพี่ขนาดหนูมาไกลขนาดนี้เขายังไม่ตามมาหาหนูเลย
อืม อยากกินน้ำแข็งใสจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะอยากกินจริงๆ
ป่ะงั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองป่ะเราไปซื้อน้ำแข็งใสกัน
จริงเหรอคะ
จริงสิคะป่ะ
ไปค่ะ
เราอิ่มแล้วอะหยกไปหาน้องกัน
กินเออ
อืม
ยังไม่ทันอะไรเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ตามมาได้แล้วหยุดกิน
อะไรเนี่ยโอ้ เกลลี่เกลลี่ไปไหนเนี่ยเกลลี่เฮ้ยเกลลี่คุณคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยเร็ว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 
โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
พี่ใจเย็นๆพี่เขาจะพาหนูไปซื้อน้ำแข็งใส
อะไรของพวกคุณเนี่ย
ยูรี่เราหายไปไหนมา
แล้วเกล
พี่ใหม่หยุดพูดเลยค่ะ พี่ใหม่ไม่ซื้อน้ำแข็งใสให้หนู พี่เอ๋ก็ไม่ซื้อให้หนูเหมือนกัน พี่เขาเนี่ยจะพาหนูไปซื้อค่ะ
คุณคะน้องคุณอะไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงนู้นคนเดียว คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณพาน้องมาคุณก็ต้องดูแลน้องด้วยสิ
ก็ผมบอกแล้วให้มันเล่นแค่ตรงนี้แต่ผมก็มองดูตลอดผมนั่งอยู่หน้าเนี่ย
และถ้าน้องคุณเจอคนอื่นที่ไม่ใช่ฉันล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้อยากกินน้ำแข็งใสใช่ป่ะมาเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ไม่แต่พี่เอ๋บอกว่าไม่มีตังค์ไงคะ
แต่พี่จะโทรถามเพื่อนจะขอยืมตังค์เพื่อนมันเลี้ยงเกลเอาไหมล่ะ
แต่ต้องให้พี่เขาไปด้วยนะคะ เพราะพี่เขาดูแลหนู
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ตามมาแล้วกัน
จะไปกินดีกว่าเนาะ
ไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้อยู่นี่คนเดียวเลย
อ้าวหยก ก็เป็นคนนัดมาแท้ๆอะ
เอาจะรออะไรอ่ะก็มาดิเออตัวเองเร็ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่กลับบ้านทันไหมเนี่ย เห็นสาวไม่ได้เลยหยก ไปก็ได้วะ